เออสวัสดีครับ วันนี้เราจะมา โชว์ผลงานนะครับ การก่อสร้างบ้านเดี่ยวชั้นเดียว หลังนี้นะครับ พื้นที่ใช้สอยประมาณหนึ่งร้อยตารางเมตร ก็เป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ จอดรถ ด้านหน้าได้สองคัน เดี๋ยวเราลอง มาชมดูกันนะครับว่า การก่อสร้างของเราเนี่ยใช้วัสดุ ที่ มาตรฐานเท่าไหน ด้านบนหลังคาของเรานะครับ ก็คือว่ามีรางน้ำหนึ่งตัวเราใช้รางรางน้ำสแตนเลสที่เป็นตะเข้ราง แล้วก็รางน้ำอีกหนึ่งตัวเป็นสแตนเลส อยู่ที่ ด้านด้านล่างของโรงจอดรถนะฮะ อยู่ตัวนี้ ตัวนี้เราใช้รางน้ำสแตนเลสนะครับ แล้วก็ด้านหน้านี่เป็น พื้นที่จอดรถได้สองคัน จอดรถสองคันปูกระเบื้อง นะครับ ในงบประมาณค่าก่อสร้างเนี่ย ประมาณล้านสามบวกลบนิดหน่อย แต่ถ้าปัจจุบันเนี่ย จะต้องถึงประมาณล้านสี่เศษถึงล้านห้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่า พื้นที่ใช้สอยของเราอ่ะเป็นยังไงบ้าง เออเรามีระเบียงหน้าบ้านนะฮะระเบียงหน้าบ้านแล้วก็ ยกพื้นประมาณ ห้าสิบเซนนะครับ แล้วก็มีมีบันไดเนี่ยสามลูกนอน สี่ลูกตั้งนะฮะ แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านส่วนนี้เป็นระเบียงหน้าบ้าน เข้ามาเนี่ยจะเป็นห้องรับแขก ห้องรับแขกนะครับกระเบื้องเนี่ยเราปูลายหินอ่อน ส่วนด้านขวาเข้ามาจะเป็นห้องครัว ห้องครัว จะได้วัสดุ ประมาณนี้เลยนะครับ เออมีอ่างล้างจาน มีที่วางเตาแก๊ส แล้วก็ ตัวนี้ จะเป็นบานเปิดบานถังแก๊ส ตัวนี้จะเป็นบานถังแก๊สนะฮะ แล้วก็ มีบานเปิดเดี่ยวหนึ่งบาน นะฮะภายในด้านในเราปูกระเบื้องให้หมดเรียบร้อย แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นบานใต้ซิงค์ใต้อ่างล้างจาน นะฮะ ภายในปูกระเบื้องหมด หลังบ้าน มีระเบียง แล้วก็มีบันไดลงหนึ่ง หนึ่งลูกนอนสองลูกตั้ง อันนี้เป็นบริเวณเตาแก๊สที่วางเตาแก๊ส อันนี้เป็นห้องรับแขกครับห้องรับแขก ห้องน้ำบริเวณห้องน้ำนะฮะห้องน้ำมีเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า แล้วก็ ถัดมาเนี่ย ก็คือเป็นชักโครก สุขภัณฑ์เป็นแบบชิ้นเดียวนะฮะ สวยงามแข็งแรง เป็นแบบฝาซอฟต์นะฮะ แล้วก็ ตอนนี้เป็นบริเวณ ฝักบัวอาบน้ำเราเผื่อสายเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ด้วยนะฮะไม่ต้องมาเดินใหม่ภายหลัง ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำภายนอกสำหรับ สองห้องนอน ที่อยู่ภายนอกนะฮะหลังนี้จะมีสามห้องนอน สามห้องนอน อันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะฮะ แล้วก็ด้านนี้เป็นห้องนอน ที่สอง ขนาด สามเมตรคูณสามเมตรครึ่ง ด้านนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ นะฮะห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในตัว ห้องนอนใหญ่นะฮะ มีห้องน้ำห้องน้ำในตัว ก็จะมีเคาน์เตอร์ มีสุขภัณฑ์ ชักโครก เป็นแบบชิ้นเดียว แล้วก็ มีฝักบัวอาบน้ำฝักบัวอาบน้ำตัวนี้ของฮาฟาเล่นะฮะ ฝักบัวอาบน้ำ เป็นแบบฝาซอฟ นะครับเป็นสุขภัณฑ์ชิ้นเดียว ก็ถ้าราคาก่อสร้างปัจจุบันเนี่ย ประมาณหลังนี้น่าจะอยู่ประมาณล้านสี่ถึงล้านห้านะฮะ ตอนที่เราก่อสร้างเมื่อสัญญาเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณล้านสามบวกลบนิดหน่อยนะครับสวัสดีครับ